มาที่วัตถุดิบที่เราจะใช้ในการผัดนะคะ อย่างแรกก็คือพริกกับกระเทียมที่เราตำไว้นะคะ 2 เป็นเนื้อสัตว์ตามใจชอบเลยนะคะ 3 เป็นกระชายซอยค่ะ 4 เป็นพริกไทยอ่อนกับใบมะกรูดนะคะ 5 เป็นพริกแดงค่ะ แล้วก็ 6 ใบโหระพาเพิ่มความหอมนะคะ ต่อไปเราก็จะไปดูในการขั้นตอนการผัดค่ะ เริ่มแรกนะคะก็ใส่น้ำมันค่ะ แล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราสับนะคะ ผัดให้หอมนะคะ ใส่เนื้อสัตว์ที่เราเตรียมเอาไว้ ใส่รสดีนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ก็ใส่กระชายที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยอ่อน ใส่พริกเข้าไปค่ะ แล้วก็ผัด เสร็จแล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วเราก็ชิมรสชาติดูว่าโอเคหรือยัง สุดท้ายแล้วเราก็ใส่โหระพานะคะ เพิ่มความหอมให้กับผัดของเรา เสร็จแล้วค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ผัดฉ่าทะเลของเราค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูผัดฉ่าทะเลนะคะ